สวัสดีนะครับผม วันนี้จากร้าน เอ็น พี Shop นะครับ มาสาธิตวิธีการรีวิว เจ้าเครื่องบินนะครับ เป็น SKYKING Wing นะครับ จากบริษัท WLTOYS นะครับ F เก้าห้าเก้า นะครับ เป็นทรง เครื่องร่อนนะครับ ตัวนี้ปีก เจ็ดสิบ เซน นะครับ ตัวลำนะครับจะทำจากโฟม อี พี พี ซึ่งมีความเหนียวแล้วก็ทนทานนะครับ ตัวนี้น้ำหนักเบา มอเตอร์ ขับหลัง นะครับ การทำงานก็บังคับด้วย servo นะครับ ตัวนี้จะเป็นสาม channel control ด้วยแผ่นหางแล้วก็ rudder นะครับ เดี๋ยวประกอบแล้วก็ทดสอบการบินให้ดูนะครับผม อ่านะครับ ตัวนี้ก็จะมี รีโมท ที่ชาร์จนะครับ แบตเตอรี่เป็น เจ็ดจุดสี่ โวลต์ สามร้อย มิลลิแอมป์ นะครับ ก็การบินได้ประมาณ สิบห้า หรือเกือบเกือบยี่สิบ นาที นะครับ ส่วนท่านที่ถามว่ามันประกอบยากไหม อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันนี้คือปีกนะครับ ใส่ลงไป ในบล็อกของของปีกนะครับ จะมีบล็อกอยู่ นะครับ อันนี้จะเป็นแท่งคาร์บอนก็คือจะเป็นไว้สำหรับดามปีกแทงเข้าไป มันจะมีรูของมันนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ อ่าพร้อมบินแล้ว นะครับ แค่นี้นะครับ ส่วนการใส่แบต เปิดหัว นะครับ ตัวนี้นะครับสามารถติดกล้องเพิ่มได้นะครับ อ่ามันจะมีรุ่นไม่มีกล้องกับรุ่นที่มีกล้อง นะครับ อันนี้มารีวิวตัวธรรมดานะครับ ไม่มีกล้อง ใส่แบตเรียบร้อย จากนั้นเปิดรีโมทนะครับ อ่านะครับดูนะครับ การเช็คว่าทำงานปกติ อ่ามานะครับ ส่วนการเล่นนะครับ พุ่งไปเลย บินดีนะครับ ร่อนดีนะครับอันนี้ดับเครื่องร่อนนะฮะ แนะนำวิธีการเล่นนะครับ สำหรับจะเล่นเจ้าเครื่องร่อนตัวนี้นะครับ เราจะต้องหาที่ที่มันเป็นป่าหญ้านะครับ ที่มี อะไรนุ่มๆนะครับเป็นป่าหญ้าประมาณเนี้ยนะครับเวลาเครื่องบินลงมันจะได้ไม่ช้ำนะครับ เพราะว่าตัวนี้ไม่มีล้อมาให้นะครับแต่ใต้ท้องจะมีเป็นพลาสติกบางๆนะครับเอาไว้รองกันกระแทกสำหรับลงจอดนะครับ ส่วนท่านว่าจะลงยังไงไม่มีล้อก็ต้องใช้ฝีมือเอานะครับร่อนลงในป่าหญ้านะครับ หรือไม่ก็รับจับเอากับมือก็ได้นะครับ โอเคนะครับ ก็การบินก็ ถือว่าบินดีนะครับ ก็เหมาะสำหรับท่านที่เริ่มต้นเล่นนะครับ ก็สนใจยังไงก็ติดต่อตามเบอร์โทรหรือ ไอ ดี ไลน์ นะครับ จัดส่งทั่วประเทศนะครับผม อ่าโอเคครับ